สวัสดีค่ะแม่กันค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะวันนี้แม่กันจะพามากินหมูหันเป็นตัวเลยค่ะทุกคนค่ะ มาเป็นตัวค่ะ แต่เอามาทิ้งไว้เป็นชั่วโมงแล้ว มันไม่กรอบก็เลยหั่นครึ่งแล้วเอาไปย่างใหม่ค่ะทุกคนค่ะ ไปอบไปย่างใหม่ มาค่ะทุกคนค่ะมาแซ่บๆด้วยกันค่ะ วันนี้จะเอามาฉลองค่ะ ฉลองห้าร้อยคนติดตาม กับสี่สิบคนดูค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ หยอกหยอกหยอก มันไม่กรอบแล้วค่ะ มันซื้อมาเป็นชั่วโมงแล้วอะ เนี่ย ก็เลยตัดครึ่งแล้วไปย่าง อันนี้หมูย่างนะคะ ไม่ใช่ไก่ย่าง ตัวเท่าไก่ อ่ะ โหขวัญ อ่ะลูกอ่ะ ดู ดูหาง น้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว จิ้มจิ้มแจ่ว มันไม่กรอบ ไปปล่อยตะเปาเพชรลูก
หืม
ไปปล่อยมันเถอะ แม่รำคาญ รำคาญมันมันโวยวาย
กินว่า
เวลาหนังมันไม่กรอบเนาะ เดี๋ยว พอมันไม่กรอบแล้วมันก็เหนียว โอ้ย โอ้ร้อนร้อน
ถ้ากรอบจะอร่อย
อืม หืมถ้าหนังกรอบจะอร่อยมากเลยเนี่ย ตอนนั้นที่เราไปซื้อเราไป ซื้อกินที่ร้านเลยเนาะ
อืม
ควัน แม่ก็ชอบน้ำจิ้มอันนี้ค่ะ ไม่ชอบกินซีอิ๊ว นี่ถ้ามันกรอบอร่อยนะกินได้เป็นตัวเลยนะ เพราะมันตัวไม่ใหญ่ เท่าไก่สองตัวเนาะ
อืม
ตัวเท่าไก่สองตัวเลย วันนี้เขาบอกว่าตัวละสามกิโล หนังไม่กรอบ แต่ตัวเล็กน่ากิน เอาจริงตัวเล็ก ถ้าเขาย่างดีๆกรอบๆนะ อร่อยมาก เพราะมันไม่มีมันเลยเนาะลูกเนาะ
อืม
มันไม่มีมันเลย มีหนังแล้วมีมันนิดเดียว นี่ถ้าเขาย่างกรอบๆดีๆนะ อร่อย หรือเป็นเพราะเรากินช้าไปวะ พอจะย่างมันอยู่อะ แต่กว่าจะมาส่ง คากิ มันตีนไก่เลย โอ้หมูหมู เออน่าจะเคี้ยวไม่ได้แล้ว หมูหมู
ชอบหนังเนื้อหนังเอาไว้ให้หนูนะ
เอาไปเลยลูกเอาไปเลยหนัง อืมเอาจริงนะอร่อยอะ อร่อยเพราะตัวเล็ก มันไม่มีมันเลย เอากินของเราให้หมดอ่ะ ซี่โครง ควัน ควันขโมงชงเชง อ่ะลูกอ่ะไปกินตรงหนังกรอบอ่ะ
ตังกรอบ
เดี๋ยวแม่จะกินซี่โครง เอาจริงนะ ถ้าเขาย่างมาอร่อยอร่อย ไม่กินได้เป็นตัวหรอก ครึ่งตัวแล้ว มันนี่อยู่ไหนอ่ะ ร้องทำไมน่ะ หืม อยากลงหรือเปล่า เฟซเอาซี่โครงปะ
ไม่หรอกกรอบ
เฟซไปเอาไอ้มันนี่ลงหน่อยลูกปะมันร้อน
หมูเลอะ
แบบมันลงเลยอันเนี้ยซี่โครงอร่อย
แมวซี่โครงเอาแต่หนัง
ซี่โครงอร่อยจะตาย โอ้ร้อนร้อนร้อน จิ้มน้ำจิ้มแจ่วอร่อย เหมือนหมูย่างเหมือนหมูย่างจิ้มจิ้มแจ่ว วันนั้นที่เราซื้อมากินมันตัวใหญ่เกินไป มันเยอะมาก เคี้ยวไว้ร้านกระดูก เดี๋ยวข้างในเราไปอุ่นกินอีกได้ แม่กลัวมันจะไม่สุก มันอาจจะสุกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ข้างในเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ซี่โครงอร่อย ยังไม่อิ่มเลยนะนะ ยังไม่ครึ่งท้องเลย สงสัยหิวข้าวมั้ง ข้าวเช้าบ่ายสอง โอ้เสียดายหนังมาก ถ้าหนังก็แย่งกันกินแล้วเนี่ย มันไม่ไม่กรอบไหมอ่ะ มันไม่กรอบอ่ะลูก น้องเฟสก็กระดิกมือเจ้าหนัง ไปพอแล้ว เดี๋ยวไปนั่งแทะ พอแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กันได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย